สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ครับพบกับเราสองคนในรายการ Thailand Report คนไทยต่างแดนผมดำริศ ปิยกุลครับ
ดิฉันอติพรพลอยศรีค่ะ
ครับวันนี้น้องแอนอติพรนะครับก็เป็นนักศึกษามาฝึกงานที่กรมการกงสุลนะครับก็สนใจรายการเลยขอมาร่วมเป็นพิธีกรรับเชิญด้วยในวันนี้นะครับน้องแอนตอนนี้ยังเรียนอยู่ที่ไหนคะ
เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะคณะสังคมค่ะ
ครับ ค่ะ วันนี้ ขอเริ่มที่ออสเตรเลียก่อนนะครับคุณณัฐพันธ์ตรีเมฆรายงานภาพบรรยากาศงานสงกรานต์ที่วัดป่าพุทธรังสีลูเมียชายเมืองซิดนีย์นะครับซึ่งมีชาวไทยลาวพม่าและกัมพูชาไปร่วมงานกันจำนวนมากพร้อมกันนี้นายพีรวิทย์สุวรรณประเทศนะครับกงสุลใหญ่ณนครซิดนีย์และภริยาได้เชิญนายอนุรักษ์จันติวงศ์นายกเทศมนตรีเมืองแคมเบิลทาวน์นะครับไปร่วมงานด้วยท่ามกลางบรรยากาศอันชื่นมื่นเลยครับ สาระที่2ไปที่ไหนครับ
ค่ะ ไปเริ่มกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ คุณมนัสนีจันแย้มค่ะ ทีมงานสยามทาวน์ US รายงานภาพบรรยากาศงานสงกรานต์ ที่วัดพุทธปัญญาเมืองโพโมนาค่ะ รัฐแคลิฟอร์เนียมาให้ชมกันนะคะ ในงานนี้ดร.พระมหาจัญญาสุทธิยาโน เจ้าอาวาสวัด จัดให้มีพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ และทำบุญอุทิศให้ผู้ล่วงลับตามประเพณีไทยค่ะ และจัดทอดผ้าป่าไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สาระที่3ครับไปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงอัมสเตอร์ดัมนะครับและวัดพุทธวิหารร่วมกับชุมชนไทยนำโดยคุณปัญญาคุณจูดี้พร้อมทีมงานนะครับ จัดงานประเพณีสงกรานต์อย่างคึกคักนะครับในงานมีพิธีสรงน้ำพระประกวดนางสงกรานต์ประกวด หนูน้อยชุดไทยสวยงามประกวดเต้นรำและการออกร้านอาหารไทยนะครับบรรยากาศคึกคักมากเลยครับ
ค่ะ และนั่นก็เป็นภาพที่บรรยากาศที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ครับ
ช่วงต่อไปพบกับภัยต่างแดนเลยค่ะ ค่ะ เข้าสู่ช่วงภัยต่างแดนเลยนะคะ วันนี้คุณดำริศมีภัยต่างแดนอะไรที่จะมาเตือนท่านผู้ชมคะ
วันนี้เป็นภัยมาจากประเทศอังกฤษนะฮะ อังกฤษตอนนี้ก็เรียกว่าเป็น เมืองที่มีคนไทยไป ทำหากินเยอะมากร้านอาหารก็เยอะมากเลย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็มีการหลอก คนไทยที่อยู่เมืองไทยว่าใครอยากไปทำร้านอาหารที่ทำงานร้านอาหารที่ประเทศอังกฤษเนี่ย ตอนนี้ก็มีทางการอังกฤษก็เปิดอนุญาตให้ไปทำได้นะฮะก็มีการหลอก เรียกร้องเงินค่านายหน้านะฮะ หลายๆแล้วตอนนี้ปรากฏว่าถึงเวลาแล้วก็ไม่ได้ไป แล้วก็ไปยื่นวีซ่าก็ไม่ผ่านด้วยนะฮะก็เป็นปัญหาซึ่งทำ พฤติกรรมเหล่านี้ก็มีการตรวจสอบแล้วทราบว่า ร้านอาหารที่ถูกอ้างชื่อนี้ก็ไม่มีจริง แล้วก็เป็นภัยที่ท่านผู้ชมก็เลยฝากให้ทางรายการเตือนมาว่าใครจะชวนไปทำร้านอาหารกิจการร้านอาหารในอังกฤษเนี่ยต้องระวังตรวจสอบให้ดีเพราะฉะนั้นการที่ จะพาไปทำงานแบบไม่ถูกต้องนี่ถือว่า เป็นการหลอกลวงแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ช่วงต่อไปพบกับช่วงนาทีธรรมนาทีทองครับ
ใช่เลย โดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
รูปแบบหนึ่งของความไม่ประมาทก็คือการเป็นนักวางแผนที่ดี ใครก็ตามวางแผนเอาไว้ดี ชีวิตก็ประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง แผนที่ดีนั้นต้องมีอย่างน้อย3แผนด้วยกัน 1 แผนประจำปีเป็นการมองชีวิตระยะยาวตลอดเวลา1ปี เป็นการเห็นปีหน้าที่อยู่ในปีนี้ 2 แผนประจำเดือนเป็นการเห็นเดือนหน้าในเดือนนี้ แล้วก็3แผนประจำวัน เป็นการมองเห็นวันพรุ่งนี้ในวันนี้ ใครก็ตามรู้จักวางแผนประจำปี วางแผนประจำเดือน และก็วางแผนประจำวัน คนคนนั้นจะเป็นนักใช้ชีวิตที่เป็นฝ่ายฉกฉวยโอกาสได้เป็นอย่างดี ที่เป็นฝ่ายคว้าโอกาสได้เป็นอย่างดี ที่เป็นฝ่ายเลือกที่จะทำหรือไม่ทำอะไรได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นใครก็ตามอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต ต้องอย่าใช้ชีวิตไปวันๆแต่ต้องใช้ชีวิตทุกๆวันอย่างมีการวางแผนที่ดี
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ วันนี้ผมก็ยังอยู่กับท่านอธิบดีกรมการกงสุลคนใหม่คุณสุรพลเพชรมาลานะครับ สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
จะคุยกับท่าน น้อยๆคงไม่ได้นะครับเพราะ
ครับ
ยังมีเรื่องที่ประชาชนก็
ครับยินดีครับครับ
ฝากไว้อีกหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องหนังสือเดินทางเนี่ย
ครับ
เรื่องปัจจุบันนี่คือถือว่าหนังสือเดินทางเราก็ยังอยู่ติดและได้รับการเชื่อถือระดับโลกว่าเป็นหนังสือเดินทางที่ผลิตได้มาตรฐาน
ครับ
แล้วก็ออกได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
นะครับ ทีนี้ใน ภาพรวมว่าโดยเทคโนโลยี ในการผลิต หนังสือเดินทางเนี่ยแล้วก็อนาคตเนี่ย คิดว่าจะเร็วขึ้นกว่านี้ไหมฮะในเรื่องของการทำหนังสือเดินทาง
คุณดำริถ้าผมไปสหรัฐครั้งนี้เนี่ยผมไปเจอพี่น้องคนไทยคนหนึ่งเขามาบอกว่าท่านครับ ต้องชื่นชมการผลิตหนังสือเดินทางของกรมการกงสุล
ครับ ครับ
เพราะที่สหรัฐอเมริกายังทำไม่ได้อย่างนี้เลย
ครับ
นี่คือคำพูดของคนไทยที่นั่นนะครับ
ต้องเป็นเดือนนะฮะกว่าจะได้
เมื่อเขาบอกว่าของเราบริการเยี่ยมมากครับ
ครับ
แต่ผมยังไม่พอใจแค่นี้นะ
ครับ
ฮะคือวันที่2 เมษายนเนี่ยผมรายงานตัวเสร็จผมมาที่กรมกงสุลโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าผมเป็นใคร
ครับ
ผมไม่บอกให้ใครรู้ผมก็มาดูเดินดูทุกซอกทุกมุมของกรม
ครับ
ผมเดินเข้าไปในห้องทำพาสปอร์ตเจ้าหน้าที่ยังถามว่าเข้ามาทำไมเป็นใคร
ครับ
นะผมอยากรู้ปัญหาคืออะไรตรงไหน
ครับ
ผู้คนเยอะแยะมากมายก่อนสงกรานต์เนี่ย
ครับ
รถก็ติดแน่นไปหมดทั้งหาที่จอดรถไม่ได้ผมเดินตรวจดูทุกซอกทุกมุมของกรม
ครับ
ว่าปัญหาอยู่ตรงไหนอะไรอยากฟังกับประชาชนเป็นอย่างไร
ครับ
ก็เห็นปัญหาว่าหนึ่งเนี่ยคนเยอะมากในช่วงนั้นและจะเป็นอย่างนี้ทุกปี
ครับ
ผมก็มานั่งนึกว่าในปีข้างหน้าทำไงถึงจะไม่ให้เกิดภาพอย่างนี้เพราะมันติดรถไปถึงถนนแจ้งวัฒนะคนจะเข้ากรมไม่ได้ก็ติดยาวไปหมดเลย
ครับ
ก็มาดูว่าวันหนึ่งคนประมาณ 3-4 พันคนนะรถจอดไม่ได้ไม่กี่ที่นะฮะ มันมีทั้งคนมาทำและคนมารับ
ครับ
นะฮะมันต่อไปในอนาคตผมคิดว่าหนึ่งเนี่ยคนมาทำเสร็จแล้วต่อไปไปรับที่อื่นได้ไหม
ครับ
นะจะได้บอกเขาไปรับอื่นนอกเหนือจากการส่งทางไปรษณีย์
ครับ
นะครับอันที่สองก็คือว่าขณะนี้เนี่ยคนมาทำปุ๊บเนี่ยทำวันจันทร์รับวันพุธ
ครับ
ผมก็ถามทางเทคนิคว่าทำวันจันทร์รับวันอังคารได้ไหม
ครับ
นะครับซึ่งทางเทคนิคถ้าบอกเป็นได้ ซึ่งผมได้ถามเขาแล้วว่าทางเทคนิคเป็นไปได้แต่เจ้าหน้าที่ต้องทำงานหนักมากขึ้น
ครับ
ผมบอกว่าถ้าเทคนิคทำได้เราต้องพร้อมที่จะทำได้
ครับ
เพื่อบริการประชาชนเพราะหัวใจของเราคือประชาชน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายผมคือว่าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ย ข้ามคืนเดียวสามารถรับเล่มได้
ครับ
เหล่านี้เราพยายามทำนะครับเพื่อพี่น้องเป็นการบอกพี่น้องเพราะขณะนี้บางคนเนี่ยพี่จะเดินทางวันพรุ่งนี้พาสปอร์ตหมดอายุ
บางคนไม่รู้เลยครับไปที่ตม.เขาบอกของคุณเดินทางไม่ได้
ไม่รู้ครับ ต้องบอกเพราะหมดอายุแล้ว คือจะโทษเขาก็ไม่ได้
ครับ
คือบางทีจะโทษเขาก็บางทีก็เห็นใจนะบางทีคนมันยุ่งโน่นยุ่งนี่เราเข้าใจประชาชนว่าภารกิจในแต่ละวันนั้นมันเยอะแยะมากมาย
ครับ
แต่ถ้าเรามีระบบเตือนเนี่ยนะว่าอีก6 เดือนอีกกี่วันคุณต้องไปต่อหรือต้องเดินทางเนี่ย
ครับ
บอกแล้วเนี่ยถ้าไม่มาก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะฮะเอก็เป็นเรื่องประเด็นซึ่งอยากจะเตือนเมื่อมาทำเสร็จปุ๊บก็ถามว่าถ้าเป็นไปได้อย่ามารับเลยเสียเวลาเดินทาง
ครับ ครับ
ส่งไปรษณีย์เถอะ
ครับ
นะหรือถ้าจะมาต่อไปเราจะไปจัดศูนย์บริการที่อื่นไม่ต้องขับรถมาถึงนี่รถติด
ครับ
นะฮะอาจจะไปเช่าตึกที่ไหนตรงไหนที่ส่งเล่มไปจ่ายที่โน่นอำนวยความสะดวกประชาชนมากขึ้นในอนาคตผมคิดว่า พยายามจะกระจายพื้นที่ออกไปให้ถึงชุมชนมากที่สุดอันนี้ก็เป็นความคิดที่ผมคิดอยู่เรื่องของหนังสือเดินทางครับ
ครับ ก็แนวโน้มตอนนี้ก็ยังเป็น5 ปี 5 ปีแล้วก็ทำใหม่เปลี่ยนเล่มใหม่แต่ของอเมริกาก็ยัง10
ครับ
ปีก็ยังต่อได้5 ปีอะไรเงี้ย
ครับ
คือแนวโน้มนี้เราจะกลับมาไหมฮะหรือเกี่ยวเรื่องเก็บการเก็บข้อมูลหรือเปล่าฮะอันนี้คนก็สงสัยมากเรื่องนี้
ก็ อันนี้กำลังคุยกันอยู่ในเฟส2ที่จะดำเนินการนะฮะว่าเราจะมี5
ครับ
ปี10 ปี
ครับ
นะฮะว่าถ้า5 ปีก็เสีย1,000 บาท10 ปีเสีย 2,000 หรือ 3,000 เลยก็แล้วแต่เพราะบางครั้งนักธุรกิจเนี่ยนะครับคุณนฤทธิ์
ครับ ครับ
เขาเสียเวลามา1วันเนี่ยเขาหมดไปมากกว่า 3,000
ครับ
นะฮะเวลาเขาเป็นเงินเป็นทอง
ครับ
ผ่านไป1 นาทีปุ๊บเนี่ยเขาสามารถขายหุ้นได้เป็นแสนนะ
ครับ
พอมันถึงเสียเวลามาทำพาสปอร์ตเนี่ยอย่างน้อยก็2 ชั่วโมงนะถือว่าเร็วเลยนะ
ครับ
หมดไปหลายแสนแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมเป็นนักธุรกิจเนี่ยมาทำพาสปอร์ตสัก10
ครับ
ปีเสีย 3,000 บาทหรือ 2,000 บาท เท่าหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยเลยและสะดวกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็คงเป็นเรื่องซึ่ง กระทรวงต้องมานั่งคุยกันว่าจะทำอย่างไรในเฟส2ที่จะให้สามารถมี10 ปีได้ครับเป็นทางเลือกนะไม่ใช่บังคับนะ
ครับ ครับ
ถ้าคุณอยากได้5 ปีก็เอา5 ปีอยากเอา10 ปีก็เอา10 ปีครับ
ครับผมว่าฟังวันนี้แล้วคือว่าประชาชนก็จะชื่นใจแล้วก็ดีใจนะครับว่าในเรื่องของการบริการพาสปอร์ตเพราะถือว่าเป็นหัวใจของคนไทยที่ต้องเดินทางแล้วก็คนไทยที่อยู่ในต่างประเทศแบบนี้
ครับครับ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านอธิบดีกรมการกงสุลคนใหม่นะครับคุณสุรพล เพชรวรานะครับซึ่งวันนี้มาพูด เรียกเป็นความ ให้ความหวังกับประชาชนในการที่จะใช้บริการ หนังสือเดินทางอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นอีกนะครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลย โดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย CP โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับ เรื่องแรกไปที่ไหนครับน้องแอน
ค่ะ ไปเริ่มกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเลยค่ะ มีภาพนะคะ นายคิดฉัตรประภาชัย ถ่ายภาพร่วมกับทีมงานของศูนย์ส่งเสริมชาวไทยลอสแองเจลิสนะคะ และอาสาสมัครยื่นภาษีให้แก่ชุมชนไทยฟรี ซึ่งไปช่วยงานกันค่ะ
ครับซึ่งก็อาสาสมัครแล้วก็ศูนย์ส่งเสริมชาวไทยที่ก็มีกิจกรรมช่วยเหลือชุมชนไทยมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่2ครับขอเชิญ เยาวชนเชื้อสายไทยในยุโรปนะครับตั้งแต่อายุ 10 ถึง 17 ปีนะครับและผู้ปกครองนะครับ เข้าโครงการเรียนรู้วิถีไทยตามรอยพระยุคลบาทนะครับระหว่างวันที่ 24 ถึง 29 กรกฎาคมนี้นะครับโดยความร่วมมือของสำนักงานปลัด สำนักนายกรัฐมนตรีโรงเรียนสาธิตมสวปทุมวันสมาพันธ์ครูภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยในยุโรปนะครับค่าใช้จ่ายในประเทศไทยเด็กฟรีผู้ใหญ่คนละ 15,000 บาทสมัครได้ภายในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับดูได้ทางโดยสมัครที่ทางอีเมลนะครับ แม่วาด magazine นะครับ @hotmail.com ครับ สำหรับท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระ ทั้งให้ทางรายการนำเสนอส่งได้ที่ไหนคะ
ค่ะ ส่งมาได้ทางอีเมลนะคะ thaioversea1@gmail.com ค่ะ
ครับแล้วยังสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับ Thailand Report แล้วกดตามวันเดือนปีนะครับก็สามารถรับชมได้นอกจากนี้ยังสามารถรับชมได้ทางช่อง Bangkok TV เครือของเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีนะครับและซึ่งสามารถรับชมทางได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน